สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel FitJungMae นะคะ พบกับเจนนี่อีกครั้ง ในที่สุดก็จะได้พูดเรื่องนี้สักทีนะคะ ในช่องเจนนี่ไม่พูดเรื่อง stomach vacuum เนี่ยไม่ได้เลย คือมันเป็นการออกกำลังกายที่เจนนี่ค่อนข้างเริ่มอินนะคะ เพราะว่ามันคือง่าย แล้วก็เออมันทำให้เรามีรูปร่างที่เปลี่ยนไปจริงๆอ่ะกล้ามท้องเราสวยขึ้นจริงๆ แล้วก็ posture ก็คือการยืนเนี่ยมันก็ตรงขึ้นด้วยนะคะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ stomach มันคือท้องเนาะ vacuum มันคือสุญญากาศ Stomach vacuum เนี้ยไม่ได้เป็นเรื่องใหม่เลยนะคะ มันมีมานานมากๆแล้วนะในวงการเพาะกาย แล้วก็สายโยคะเขาทำกันนะคะ ถ้าทุกคนเคยเห็นนึกภาพตามนะ จะเป็นเหมือนแบบจู่ๆคนก็วุบดูดท้องตัวเองเข้าไปนะคะ จนเหมือนแบบแทบไม่เหลือไส้ไม่รู้เอาไส้ไปกองไว้ไหนนะคะ แล้วก็ซี่โครงโผล่ออกมาเป็นแบบซี่ๆเลยน่ากลัวมากนะคะ แต่รู้หรือเปล่าว่าถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆ เราสามารถทำแบบนั้นได้ด้วยนะ แต่ถ้าเรายังทำไม่ได้นะคะ ช่วงแรกนะก็ฝึกให้เรามีกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวที่แข็งแรงมากขึ้นดีกว่า และข้อสำคัญนะคะ มันทำให้เราพุงป่องหลังกินข้าวน้อยลงด้วยนะคะ คือเรียกได้ว่ากินข้าวไปนะคะ มันก็จะดูไม่แบบย้วยออกมาหรือว่าป่องออกมาซะอย่างนั้นนะคะ ไม่ว่าจะกินมื้อใหญ่มื้อเล็กอะไรนะคะ อันนี้คือช่วยได้จริงๆนะ Stomach Vacuum นี้นะคะ มันมีฟังก์ชันของการฝึกกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวที่เรียกว่า TVA นะ ย่อมาจาก Transverse abdominis Muscles นะคะคือมันเป็นเหมือนเข็มขัดรัดแกนประจำตัวพวกเราทุกคนนะคะ ทุกคนเกิดมาต้องมีตรงนี้อยู่แล้ว มันเป็นกล้ามเนื้อที่ซ่อนอยู่ข้างหลัง ซิกแพค อีกทีนึง คือทุกคนอาจจะสนใจโฟกัสที่การฝึก ซิกแพค เนาะ เล่น crunch plank หรือถ้าเล่นท้องต่างๆนะคะ คือพวกนั้นก็ยังจำเป็นต้องเล่นอยู่นะคะ แต่ว่าเรามาเล่นอันนี้เพิ่มเข้าไปด้วยนะคะ พอมันแข็งแรงขึ้นใช่ไหม แล้วมันรัดแกนมันคือนึกภาพเหมือนทำจมูกค่ะ แล้วจมูกมันรัดแกนมันก็จะสวยใช่ไหม อันนี้ก็เช่นกัน วิธีการฝึกนะคะ เราฝึกให้เขาแข็งแรงมากพอที่จะพยุงตัวเองได้ ข้อดีของเขานะคะ ไม่ได้ช่วยแค่ว่ากินข้าวแล้วพุงป่องยากนะ มันช่วยให้เรามี posture ที่สวยงามขึ้นด้วย คือเราจะยืนหลังตรงขึ้นนะคะอย่างเจนนี่เองเป็นคนที่ชอบยืนอย่างนี้นะคะ ไม่รู้ตัวมันก็ยืนอย่างนี้เพราะว่าเราไม่ได้ฝึกให้มันแข็งแรงไง ฝึกบ้างไม่ฝึกบ้างมันก็ไม่ได้แบบเหมือนพัฒนาอย่างเงี้ยนะคะ อีกอย่างนึงก็คือมันช่วยให้เราลดอาการปวดหลังล่างด้วย อันนี้ดีมากสำหรับคนที่มีอาการปวดตรงนี้ เนื่องจากว่าพอมีตรงนี้แข็งแรงปุ๊บเนี่ยมันก็จะยืดตัวให้เราตั้งตรงขึ้น ลดอาการปวดหลังล่างไปอีกนะคะ และอย่างที่เขาเป็นสายเพาะกายประกวดกันเนี่ย เขาฝึกตรงนี้มากๆเขาเนี่ย เขาจะมีลายกล้ามเนื้อที่สวยงามชัดเจนมากขึ้น อันนี้คือปังไม่ไหวแล้วนะคะ วิธีการฝึกนะให้ทุกคนเริ่มตื่นเช้ามานะคะ ยังไม่ทานอะไรเลยนะ แล้วก็ดีสุดคือหลังจากเข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ่ายเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้มาทำอันนี้เลย ทำค้างไว้นะคะ ประมาณ ยี่สิบ วินาที อาจจะทำวน สาม เซตนะคะ มันก็จะได้ หนึ่ง นาทีพอดีเนาะ ถ้าเรามีเวลาแค่นั้นก็ทำแค่นั้นนะคะ แต่ว่าระหว่างวันถ้านึกขึ้นได้เนี่ย ให้ลุกไปทำเลยค่ะ อาจจะอยู่ออฟฟิศนะคะ ลุกขึ้นมาแบบฟุบดูดท้องเข้าไป วิธีการทำจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ง่ายสุดเลยนะ เอาเก้าอี้มา แบบนี้นะคะ นะ จากนั้นก็คือ นึกภาพนะว่าถ้าเราหายใจเข้ามันต้องท้องป่อง ลึกๆ ยาวๆ หายใจออกท้องแฟบ แฟบเสร็จแล้วให้เราเหมือนนึกภาพว่าดูดสะดือขึ้นไปข้างบน และเข้าไปติดกระดูกสันหลัง กระดูกสันหลังตรงนี้นะ ดูดฟุบเข้าไปนะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้ หายใจเข้าท้องป่องก่อน หายใจออกท้องยุบ แล้วคลายออก ค้างไว้ประมาณ ยี่สิบ วิแล้วค่อยคลาย คือมันมีเทคนิคหลายแบบ ถ้าเราจะหายใจเข้า ท้องป่อง หายใจออกท้องยุบ แล้วดูดค้างมานานนะคะ <laughs> บางคนกั้นหายใจไม่ถึง ยี่สิบ วิก็คือไม่ไหวแล้วนะคะ จะตุย ให้ใช้วิธีแบบ อีกเทคนิคนี้ก็คือค่อยๆ ทุกคนเห็นพุงไหม เวลาเราทำแบบ แต่ว่าทุกครั้งที่เราเริ่มหายใจ ค่อยๆหายใจออก ปล่อยลมหายใจออกทีละนิดอะ เราก็คือยังไม่ลืมที่จะดูดสะดือเข้าไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ แบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวทำให้ดูใกล้ๆตรงนี้ หายใจเข้า หายใจออก เดี๋ยวจ้า ดึงน้องลงตรงนี้ให้ดูเลย นี่คือพุงของคนที่ประจำเดือนใกล้มานะคะ แล้วก็กินข้าวมา ทำตอนเช้าดีที่สุด หลังเข้าห้องน้ำเสร็จดีที่สุด อ่ะ นี่นะพลีชีพ นี่เลยนะคะ อ่ะ หายใจเข้า ท้องป่อง หายใจออกท้องยุบ ทำแบบนี้จริงๆแล้วก็สามารถทำวนไปได้ประมาณครั้งละ ยี่สิบ วินาทีนะคะ ประมาณ สาม เซตเนาะ คือจริงๆฝึกทุกวันไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ก็ตาม ไปฝึกเลยทำงานอยู่ลุกขึ้นมาก็ แบบนี้เลย มันเหมือนดูดสุญญากาศเข้าไปวุบอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือเป็นวิธีที่เลิศมาก ถ้าเผื่อว่ามีปัญหาเรื่องการหายใจนะคะ แนะนำให้เวลาหายใจเข้า ท้องป่องคือลึกๆ ห้าวินาที แล้วปล่อยออกอีกห้าวิ โดยที่ในระหว่างปล่อยออกห้าวินั้นน่ะ เราก็ค่อยๆดูด เข้าไปเป็นการปล่อยลมหายใจ ทำแบบนี้เห็นไหมคะว่ามันก็รัดแกนแล้ว มันก็แน่นแล้ว แบบเนี้ย แต่ว่าทุกครั้งที่พยายามออกก็ดูดขึ้น ได้แค่ไหนแค่นั้น ไม่เป็นไรเลย คือบางคนโฮลมหายใจได้ไม่นานแบบไม่ใช่แบบกั้นไว้ยาวอย่างนี้ อย่าทำอย่างนั้นอันตราย สำหรับคนเป็นความดันก็ระวังนิดนึงนะคะ ฮึบ ให้ทุกคนลองทำตามกันเลยนะคะ แล้วเป็นยังไงเนี่ยมารีวิวให้เจนนี่ดูด้วยนะว่าคือทำแล้วมีอุปสรรคอะไร มีปัญหาอะไรถามมาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ให้กดไลค์แชร์และ subscribe ให้ช่อง FitJungMae ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ